ในเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทยเนี่ยนะครับ สำหรับเด็กเล็กๆเด็กอาจจะมีความรู้สึกว่าน่าเบื่อนะครับคุณครูเองก็เหมือนกันนะครับว่าน่าเบื่อนะครับคือคิดไม่ออกว่าจะหาวิธีการสอนแบบไหนนะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าในเรื่องการเรียนการสอนนะเป็นเรื่องของการปรุงอาหารเหมือนห้องครัวเนี่ยนะครับนะปรุงอาหารที่เด็กรับทานแล้วรู้สึกว่าเขาบอกเขาชอบอร่อยการสอนก็เหมือนกันนะครับครูก็ต้องมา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 ปรุงการสอนกันนะครับเพื่อจะทำให้การเรียนการสอนนั้นน่าสนใจนะครับเด็กมีความรู้สึกว่าอยากจะอยากร่วมกิจกรรมอยากจะทำกิจกรรมกัน สำหรับในเรื่องของบัตรคำเนี่ยนะครับหรือว่าบัตรพยัญชนะนะครับ คุณครูอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เชยไปแล้วล้าสมัยไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับที่จริงไม่ใช่นะ ต้องต้องคิดว่าเราจะนำบัตรคำเนี่ย มาใช้ใน ในการจัดเทคนิคในเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างไร โดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านสำหรับนักเรียนเล็กๆนะครับเราได้ฝึกทักษะการอ่านซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้เขาได้จับบัตรพยัญชนะบัตรสระนะครับแล้วได้เคลื่อนไหวนะครับได้เล่นนะครับจะเป็นสิ่งที่ เกิดการเรียนรู้ได้ดีมากทีเดียวครับวันนี้เราจะ ผสมคำนะครับเราจะมาผสมคำเอาพยัญชนะ ทุกคนรู้จักพยัญชนะแล้วเนี่ยนะมาถึงวันนี้ทุกคนรู้จักพยัญชนะอันนี้ตัวอะไร อ่าอันนี้ตัว อ๋อทุกคนรู้จักหมดแล้วล่ะนะครับแต่ทีนี้เราเรามาผสมกันแล้วก็อ่านให้เป็นคำอันนี้สระอะไร สระอา อันนี้พยัญชนะตัวอะไร งองูเดี๋ยวเรามาผสมกันเรามาฝึกผสมคำ อาผสมกัน กอา อีกครั้งหนึ่ง กอากาไหนใครจะใครจะออกมา สักผู้หญิงก่อนละกัน
นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะทุกคนนะครูที่หลังครู
อ่าถือพยัญชนะคนละตัว ถือไว้ถือไว้ถือถือไว้แค่หน้าอกถือไว้อย่างนี้ คนที่อยู่ตรงนี้มีหน้าที่อ่านนะครับครูนับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่งสองสาม สำหรับเด็กเล็กๆนะครับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม เนี่ยการอ่านมีความสำคัญนะครับการที่เขาได้ฝึกทักษะการอ่านก็จะเป็นพื้นฐานที่จะไปเรียนในในกลุ่มสาระอื่นๆ จากบัตรพยัญชนะนะครับที่นักเรียนอาจจะได้จับได้ถือบัตรสระนะครับมาฝึกสะกดคำกอากาขออาขานะครับฝึกจนเกิดทักษะหลังจากนั้นเมื่อเขาอ่านบัตรพยัญชนะได้แล้วบัตรสระได้แล้วก็ขั้นต่อไปก็เป็นเรื่องของการนำคำมาผสมมันก็จะกลายเป็นบัตรคำซึ่งบัตรคำนี้ก็สามารถที่จะทำให้เด็กเรียนรู้ได้หลายๆเรื่องนะครับแต่งประโยคก็ได้นะครับนำมาอ่านหาความหมายก็ได้เมื่อกี้เราสะกดคำนะครับอันนี้เราอ่านเป็นคำๆเลยเช่นคำนี้เราอ่านว่า กาไหนทุกคนทำท่าที่ทำท่าการ้องด้วยลองมีเสียงด้วยกากากา กากากาไหนทำเสียงห้าครั้งห้าครั้งหนึ่ง อ่าใครใครจะออกมาเป็นกาอ้าวมาสองคนนะครู เอามา นี่กาสีอะไร กาดำนะครับอ้าว
หนู
ต้นไม้อ่ะอ่านพร้อมกัน ไหนทำเสียงกาด้วย อ้าวกาบินไปที่ไหน
ต้นไม้
อ่ะต้นไม้บินไปกาไหนลองแต่งประโยคสิแต่งประโยคที่มีคำว่ากา
อีกาบินลงมา
อีกาบินลงมา
กาไปหาปู
กาไปหาปูอ่ะเก่งอ่ะต่อไป
ตาดูอีกา กาดูปู
กาดูปูนะครับและที่สำคัญบรรยากาศในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความหมายนะครับ นอกจากในห้องเรียนแล้วคุณครูลองนำบัตรคำออกนอกห้องเรียนนะครับไปจัดตามใต้ต้นไม้ในสนามนะครับเลือกที่ที่เหมาะสมนะครับและก็นำสิ่งต่างๆเข้าไปเกี่ยวข้องกับบัตรคำเช่นเกมนะครับเด็กก็จะสนุกสนานเพราะเด็กเขาชอบนะครับในเรื่องของการเล่นเกมแต่ว่าเล่นเกมอย่างไรที่จะให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ที่ครูจะต้องคำนึงครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะให้เล่นเกมนะครับครูจะให้เล่นเกมให้นักเรียนทายดูที่ว่าใครจะทายถูกนะครับกลุ่มไหนทายถูกยกมือนะเป็นอวัยวะของสัตว์ สี่ขาตัวใหญ่ ยาวมันยาวๆ
งวงค่ะ
ยาวสองข้างสองข้างมันอยู่สองข้าง
งวง ผมงวงเขี้ยวงวงงวง
เขี้ยวของมันนั่นแหละเขี้ยวของช้างอ่ะเราเรียกอะไร
งาครับ
งาครับดูที่ถูกไหมอาถูกต้องอ่านพร้อมกัน
งออางา
งออางาอ่าข้อสองเป็นสัตว์นะ บินได้ ออกหากินตอนเช้า
กา
กาแน่เหรอ ดูที่เฉลยถูกไหม
ถูก
กา แต่งประโยคได้ไหมแต่งประโยคได้ไหม
ฉันดูอีกา
ฉันดูอีกาเอาสีฟ้า
อีกาบินลงมา
อีกาบินลงมากีรติ
อีกาดูฉัน ฉันไม่สบายฉันต้องกินยา
ฉันไม่สบายฉันต้องกินยา สำหรับในเทคนิคที่สองนะครับในเรื่องของการออกเสียงก็มีเรื่องของวรรณยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะวรรณยุกต์มาเกี่ยวข้องมีปัญหาอย่างไรครับวรรณยุกต์มีสี่รูปมีห้าเสียงอันนี้ก็สร้างปัญหาให้กับเด็กว่าเอ๊ะมีสี่รูปทำไมห้าเสียงนะครับจะทำยังไงให้เด็ก เห็นภาพเกิดสัญลักษณ์นะครับคุณครูก็อาจจะเอาเรื่องของเพลงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก่อนที่เราจะ ผันเสียงเรารู้จักเครื่องหมายก่อนอันนี้เรียกว่าเครื่องหมาย อ้าวจักริด
โทครับ
พร้อมกัน
ตี ค่ะ
และ วรรณยุกต์มีกี่รูป
สี่
สี่รูปมีกี่เสียง
ห้า
รูปนี้เรียกว่า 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 รูปนี้เรียกว่าจัตวา หัวแม่มือเนี่ยทุกคนยกหัวแม่มือหัวแม่มือหัวแม่มือแทนเสียงสามัญนิ้วชี้ แทนเสียงอะไรเอกนิ้วกลางโทนิ้วนาง นิ้ว เห็นไหมห้านิ้วพอดีเลยแทนเสียงสามัญเอกโทตรี จัตวาอ่ะเพลงนะครับการนี้เพลงผันเสียงสนุกนะครับอ่ะลองร้องพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หัวแม่มือแทนเสียงสามัญ
หัวแม่มือแทนเสียงสามัญนิ้วชี้ติดกันแทนเสียงเอกเอ่ยนิ้วกลางนั้นอย่าละเลย นิ้วกลางนั้นอย่าละเลยแทนเสียงโทเอ่ยนิ้วนางเสียงตรี พวกเราจำให้ดี พวกเราจำให้ดีนิ้วก้อยน้อยนี้แทนเสียงจัตวา พวกเรานั้นอย่ารอลา พวกเรานั้นอย่ารอละเมินสิเชิญมาผันเสียงสนุกเอ่ยหลังจากที่เด็กได้ร้องเพลงเข้าใจรูปวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์แล้วนะคุณครูก็นำนิ้วนี่แหละครับนะมาฝึกต่อนะครับโดยอาจจะทำเป็นบัตรเล็กๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะสวมนิ้วได้นะฝึกผันเสียงคำว่าจานเสียงอะไรล่ะก็ผันสิครับจาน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 อ่ะจานเสียงสามัญเสียงสามัญก็ต้องนิ้วหัวแม่มือใช่ไหมครับครับ หรือคำว่าป่า เด็กก็ฝึกผันเสียงป่าป่าป้าป้าป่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 าเสียงเอก เสียงเอกก็สวมที่นิ้วชี้นะครับ เรื่องของรูปวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์เนี่ยถ้าเด็กได้ฝึกนะครับโดยใช้บัตรเล็กๆอย่างนี้นะครับเด็กก็จะเข้าใจว่าคำแต่ละคำเนี่ย เป็นรูปวรรณยุกต์อะไรเสียงวรรณยุกต์อะไรเอาละคราวนี้ครูจะให้แบ่งกลุ่มแล้วล่ะครูจะมาทดสอบลองดูว่า แต่ละคนเนี่ย ผันเสียงได้ถูกต้องไหมอ้าวนั่งหันหน้าเข้าหากันห้าคนมีคำอยู่นะครับ ลองช่วยกันคิดนะสวมให้ถูกนิ้วนะ อาทิตย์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 สวมไปยังอาทิตย์ลองผันสิ
น้อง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 
อีกครั้งหนึ่ง
น้อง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 
เสียงอะไรครับ
เสียงตีครับ
เสียงตรีเพราะตรงกับนิ้วอะไร
นางครับ
นิ้วนางนิ้วนางเสียงตรีแต่ว่ารูปเป็นโทแต่เสียงเป็นตรีโอ้โหเก่งมากเก่งมากนะครับน้องหน่องน้องน้องเอาละคราวนี้ลองกลุ่มนี้บ้างลองผันเสียงสิครับเอาลองดูสิครับ
โท ตกตก
ตรงกับเสียงอะไร
เอก
เสียงเอกแต่รูปมันเป็นอะไร
สามัญ
รูปเป็นสามัญแต่เสียงเป็นเสียงเอกตกตกอ้าวคนต่อไป ลองโชว์สิคำว่าอะไรครับ
คำว่าฝนค่ะ
ไหนลองผันสิ
ฝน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 
ฝนไปอยู่นิ้วก้อยครูสงสัยจังเพราะอะไร
เพราะว่าเป็นเสียงจัตวาค่ะ
เสียงจัตวามันไม่ใช่เสียงสามัญเหรอไม่เห็นมีรูปจัตวาเลยเนี่ย ไหนลองผันให้ครูฟังหน่อยสิ
ฝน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 
คำว่าฝนรูปเป็นสามัญแต่เสียงเป็น
จัตวา
จัตวาอาตปายสุดารัตน์
มาก
มากไหนลองผันให้ครูฟังสิ
มากมากมาก
มากมากมาก เสียงอะไร
ไม่โทรค่ะ
เสียงโทใช่ไม่ใช่รูปเป็น
สามัญ
แต่เสียงเป็นโท
โท ค่ะ
เห็นแล้วยังว่าบางครั้งคำบางคำเนี่ยรูปกับเสียงเป็นไง ไม่ตรงกันพอฝึกไปสักระยะหนึ่งนะครับก็เกิดปัญหาตามมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าคำบางคำเนี่ยรูปกับเสียงไม่ตรงกันนะครับเสียงเป็นเรื่องที่เด็กสัมผัสยากเพราะว่าเป็นนามธรรมนะครับเพราะเด็กก็จะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าถ้าคำใดเป็นรูปเอกเสียงต้องเป็นเอกรูปโทเสียงก็เป็นโท ตรงนี้แหละครับจึงได้นำเทคนิคการผันเสียงที่ขั้นบันไดเข้ามาใช้ครับเรามาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคำบางคำเนี่ยเป็นไง รูปอย่างหนึ่งแต่ก็เสียงก็อีกอย่างหนึ่งครูขออาสาสมัครสักห้าคนอ้าวเชิญห้าคนห้าคนห้าอ้าวไปยืนเลยครับห้าคนยืนตามลำดับขั้น นะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เสียง เอกโชว์ขึ้นมา โท ตรี จัตวาเอาละคราวนี้เรามาดูที่ว่าคำคำนี้ นะคำคำนี้ผันพร้อมกัน
กิน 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 กิน
อาทิตย์ควรจะไปยืนตรงบันไดขั้นไหน นายอาทิตย์เร็ว เสียงอะไร สามานอ้าวต่อไป
ตก
ตกผันพร้อมกัน
ตก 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 ตก
จักริด ต่อไปคำต่อไป
น้อง
อ้าวผันพร้อมกัน
น้อง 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 น้อง
คำนี้เสียงวรรณยุกต์อะไร ตรี อ้าวใครจะไปยืนตรงไหนเชิญนิตยา อ้าวต่อไปคำว่า ขายทุกโรงเรียนก็มีขั้นบันไดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่คุณครูให้นักเรียนถือบัตรคำไปยืนที่ขั้นบันไดนะ เสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาแล้วก็ลองสุ่มตัวอย่างนักเรียนไปยืนให้ตรงกับขั้นบันไดที่มีเสียงวรรณยุกต์นั้นๆแหละก็จะช่วยแก้ปัญหาจากความสับสนที่เด็กเข้าใจว่าคำบางคำเสียงอย่างหนึ่งรูปอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ในโรงเรียนนะครับมีหลายๆที่ที่คุณครูสามารถที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้เพียงแต่คุณครูเลือกที่ใดที่จะเหมาะสมในเรื่องใดเพราะในในโรงเรียนก็มีแหล่งเรียนรู้อีกหลายที่ที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ครับ